วันนี้เราก็มาถ่ายงานรถดำอยู่กลางป่า ป่าละเมาะ <laughs> มีป่าละเมาะเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะนอนแป๊บหนึ่ง นอนกลางแดดอย่างนี้แหละครับ <laughs> นอนได้นะฮะ เพราะว่ารถผมมีแอร์นะ ก็ปั่นเครื่อง เขาเรียกว่าปั่นแอร์ นอนติดเครื่องปั่นแอร์ นอน นอนตอนกลางวันสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ถือว่าเป็นการพักผ่อน ก็ไม่รบกวนชาวบ้าน อยู่กลางป่ากลางดงกลางเขาเลย ไปที่ไหนก็นอนแต่ในรถนี่แหละ <laughs> ก็ดีนะครับนะฮะ รถติดหลังคาแคริบอย แล้วก็มีแอร์อยู่ด้านหลัง มีที่นอนนุ่มๆ กลางวันเราก็พักผ่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ หลังจากถ่ายคลิปมาตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายแล้ว บ่ายสามโมง แดดกำลังร้อนเลย เดี๋ยวเราก็นอนพักกันแป๊บหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวตื่นมา ก็ค่อยถ่ายคลิปกันต่อ ดูอยู่กลางป่ากลางดงกลางเขา บรรยากาศดีครับ แต่ว่าอากาศก็จะร้อนนิดนึงนะ แต่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เนื่องจากรถเรามีแอร์นะ เดี๋ยวแดดมันก็ล่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปบังรถ ก็ทำให้เรานอนได้สบาย อากาศก็ไม่ร้อนจนเกินไปหรอก เพราะเรามีแอร์อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราขอตัวนอนก่อน วันนี้มาถ่ายงานที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการปรับแต่งรถนะฮะ รถคอก รถเพลาลอย รถบรรทุก หกล้อ สิบล้อ ได้หมดเลยนะครับ ก็ลองทักแชทมาหาผมได้นะ เดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน นอนต่างถิ่นอีกแล้ว ไปที่ไหนก็นอนได้ครับ เรามีห้องแอร์อยู่แล้วไม่ต้องกลัวเลย บ๊ายบาย